สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวในชีวิตแต่ละวันนะคะ เริ่มวันนี้เลย วันที่ 10 มกราคมปี 2567 นะคะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ มีการรีวิวออฟฟิศนะคะที่พักนะคะ นี่จะมีน้องๆนะคะอยู่ในห้อง พอดีวันนี้มีความรู้สึกว่าอยากจะแชร์นะคะ ให้กับทุกคนเห็นว่าในแต่ละวันเนี่ยสาวครูเอกชนเขาทำอะไรบ้างนะคะ วันนี้เลยค่ะ ก็พอดีสืบเนื่องมาจากปีใหม่นะคะ น้องมอบของขวัญนะคะ แล้วก็กระโดดไปที่ตอนพักเที่ยงนะคะ ตอนพักเที่ยงเนี่ยในแต่ละวันเราจะมีมื้ออาหารนะคะ ให้กับคุณครูและนักเรียนนะคะ ที่แตกต่างกันในแต่ละวัน ส่วนวันนี้เรา มีส้มตำค่ะ ส้มตำแล้วก็ไก่จ้อแสนอร่อยนะคะ ก็บุฟเฟ่เลยค่ะ ตักได้ตามใจนะคะ อยากทานเท่าไหร่ก็ทานได้เต็มที่เลยนะคะ ในแต่ละวันอาหารจะไม่เหมือนกันค่ะ แล้วก็วันนี้เราก็กระโดดไปอีกน้องห้องหนึ่งค่ะ เวลาเราเดินผ่านน้องๆห้องต่างๆนะคะ เราก็จะ เนี่ยค่ะ กินทั้งวันเลยค่ะนะคะ เพราะว่าน้องๆครูประจำชั้นนะคะ ผู้ปกครองจะมีของฝากมาตลอดนะคะ แล้วก็มาจบด้วยอาร์ตี้นะคะ วันเกิดของอาร์ตี้เราก็ Happy birthday to you อาร์ตี้นะคะ แฮปปี้มากค่ะ อันนี้คือ เหตุการณ์สั้นๆนะคะ ที่ให้ทุกคนได้มาติดตามชีวิตของ E-dok News นะคะ คือเนี่ยนะคะทุกคนที่เราไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะ ก็เพราะว่า บางครั้งเนี่ย ภาระงานในแต่ละวันนะคะ มันก็หนัก พอสมควรนะคะ เลยไม่มีแรงบันดาลใจในการทำคลิปนะคะ ในบางครั้ง คราวนี้ก็เลยคิดว่าไหนๆก็ ในแต่ละวันเราก็มีเรื่องราวมากมายนะคะ บางครั้งก็อยากจะ ให้ทุกคนได้เห็นว่าชีวิตในแต่ละวันเนี่ย มันก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ แต่ว่าสัญญาว่าจะไม่หายไปไหนแล้วค่ะ จะพยายามทำคลิปในแต่ละวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวหรือ อะไรต่างๆนะคะ มาแชร์ให้ทุกคนได้ ร่วมกันนะคะ เป็น ที่ ทุกคนน่ะได้ติดตามเรามาแล้วนะคะ ให้ความร่วมมือเรานะคะ มี กำลังใจนะคะ ข้อความต่างๆนานาให้กับเรา เราก็รู้สึก มีกำลังใจแล้วค่ะ แล้วก็เพื่อตอบแทนทุกคนนะคะ ตอนนี้ E-dok News ของเรานะคะ คิดว่าจะ มีของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะ ตอบแทนทุกคน แต่เรารู้ว่าสมาชิกช่องเราตอนนี้แบบจำนวนเยอะมากนะคะ เดี๋ยว ขอดูก่อนนะคะ อาจจะเป็นการสุ่มแจกนะคะ ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆนะคะ ได้ ได้รับนะคะ ของขวัญเล็กๆน้อยๆจากทางเราอะค่ะ โอเคค่ะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆคะอย่า ทิ้งกันไปไหนนะคะอยู่ด้วยกัน ตลอดไปนะเพราะว่า เรามีเรื่องราวมากมายเลยเดี๋ยว จะมีเรื่องเด็ดเลยที่จะมาแชร์ให้ทุกคนได้แบบติดตามไปด้วยกันเนอะชีวิตมันก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะนะคะมันก็จะมีสุขบ้างทุกข์บ้างเศร้าบ้างเนี่ยเริ่มเข้าโหมดดราม่าแล้วโอเควันนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเสียงที่บางครั้งทุกคนอาจจะว่าเธอจะดัดไปไหนนะคะอันนี้คือ เป็นธรรมดาของ E-dok News นะคะโอเคค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามมาตลอดนะรักทุกคนค่ะ